ครับผมกลับมาสู่นิยายของนายกระเบื้องนะครับอ๋อไม่ใช่สิต้องเรียกว่ากลับมาอยู่กับนายกระเบื้องเหมือนเคยนะ ก็เข้าสู่ part ที่สองของตอนที่มีชื่อว่ามุ่งหน้าสู่โลกใต้พิภพนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันต่อเลย นะไม่ต้องห่วงหรอกเท่านี้เจ้าพวกนั้นก็น่าจะคิดกันได้แล้วล่ะ อ่ะใช่แล้วถ้าพวกนั้นเห็นเธอเผยท่าทีที่เป็นห่วงคงจะมีท่าทีแบบเดิมอีกนั่นล่ะ ถึงกลับมาก็ท้าทายโรโคกับทำร้านของ ARK พังเจ้าพวกนี้ไม่รู้จะเรียกว่ากล้าหรือว่าบ้าดีนะ อ่ะเดี๋ยวพวกเรารับช่วงต่อให้นะ พวกเรายังไงก็เชี่ยวชาญกับการคุมคนพวกนี้อยู่แล้ว มายินดีกับโรโคกันดีกว่าในที่สุดก็ทำได้ คะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเธอกำลังช่วย ARK ทำมาหากินอยู่หรอกหรือไงกันนะ จัสติสแมนยิ้มขณะที่กล่าวคำถ้าหากจะมีผู้ชายสักคนฝากฝังผู้หญิงที่เชื่อใจให้ช่วยทำมาหากินเออก็แทบปิดเกมได้แล้วเหรอนะ เข้มแข็งเข้าไว้นะโรโคอีกแค่ก้าวเดียวพวกพี่ชายเป็นกำลังใจให้เธออยู่ อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิคะ ว่าแต่พวกพี่ชาย โรโคลุกขึ้นยืนด้วยใบหน้าเขินอายเธอนำเอายาสมุนไพรต่างชนิดกันจำนวนมากที่ใส่ไว้ในถาดมาวางอยู่บนโต๊ะ พวกนี้คือสินค้าในร้านค่ะทดลองได้นะคะ โรโคนำเสนออย่างภาคภูมิ โอ้น้องน้อยของพวกเราแค่มีเธอร่วมปาร์ตี้ก็พอแล้วล่ะ กินไว้ด้วยค่ะตอนอยู่ที่วงกตใต้ดินที่ไคโรสก็ไม่ได้กินอะไรดีๆกันเลยนี่นะ วะววงกตใต้ดิน กลุ่มทันบนที่มือกำลังจะเอื้อมถึงอาหารพลันจะงักค้างเพราะว่าคำพูดของโลโคสีหน้าของพวกเขาคล้ายกับมืดมนลงขณะที่มองหน้ากันเอง เออใช่แล้วล่ะตอนนั้นพวกเราไม่ได้กินอะไรดีๆกันเลย สามเดือนเลยเชียวนะไม่ได้เห็นดวงอาทิตย์หรือว่าดวงจันทร์เลยด้วยซ้ำท้องก็ยังแห้งแต่ต้องลาพวกโครงกระดูกและสลามต่อไปสามเดือนตั้งสามเดือน เฮ้อ ให้เทียบกับวงกตใต้ดินห้องขังในเรือนจำกลายเป็นสวรรค์ขึ้นมาทันตาเลย อย่างน้อยก็ได้เห็นเดือนเห็นตะวันบ้าง เอาเอาพอกัน นึกถึงมากไปเดี๋ยวก็ล้มป่วยกันพอดี กลุ่มทันบนตอนนี้พึมพำกันจนไม่เป็นภาษาขณะที่เหงื่อเริ่มหลั่งแทบจะท่วมตัว ใช่แล้วกลุ่มทันบนไม่คิดอยากจะนึกย้อนกลับไปวงกตใต้ดินอีกครั้งอย่างแน่นอน หลังที่ลงไปในวงกตดังกล่าวมันเป็นท่อระบายน้ำที่มีแต่ซากศพเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นโชยคู่ต่อสู้เองก็เป็นพวกโครงกระดูกกับสลาม ถึงแม้ว่าช่วงแรกจะดูน่าสนใจเพราะว่าได้รับทั้งเลเวลและไอเทมแต่เมื่อพอผ่านไปได้สามเดือนความรู้สึกพวกนั้นกลับกลายเป็นหน้าขยาดขึ้นมาแทน ติ้ง เนื่องจากท่านไม่ได้เห็นแสงตะวันเป็นเวลานานท่านติดอาการเพ้อฝัน เนื่องจากท่านไม่ได้เห็นแสงตะวันเป็นเวลานานท่านติดอาการสิ้นหวัง ไม่ว่าใครที่ไปอยู่ในสภาพแบบนั้น ต่างก็ต้องรู้สึกเหนื่อยล้ากันทั้งนั้นนั่นแหละ แต่ว่ากลุ่มทันบนก็มีความภาคภูมิอยู่ เป็นเพราะว่า ARK ต้องการพวกเขาจึงอดทนเพื่ออีกฝ่าย ถ้าหากว่าราคาเขายูนิคอร์นไม่ได้พุ่งทะลุเพดาน พวกเขาก็ยังคงต้องอยู่ในวงกตใต้ดินประสบกับความยากลำบากและความสิ้นหวังกันต่อไป ขอเข้าคุกยังดีกว่าต้องกลับไปในวงกตใต้ดินนั่นน่ะ สมาชิกกลุ่มทันบนล้วนแล้วแต่พยักหน้าเห็นด้วยกันทั้งสิ้นกับคำพูดของจักตู เป็นเพราะสภาพบรรยากาศที่เริ่มจะขมุกขมัว โรโคจึงพยายามเปลี่ยนเรื่อง แต่ก็เพราะความยากลำบากเหล่านั้น พวกเราจึงสามารถจัดทำเม็ดยาอมตะได้จำนวนหนึ่งนี่คะ อืม มันก็จริงอะ โชคยังดีที่ผลลัพธ์ความยากลำบากทำให้พวกเขามีสีหน้าที่สว่างขึ้นมาได้บ้าง ไม่ใช่ว่าแชมบาร่าส่งเขายูนิคอร์นมาให้หนึ่งรวมกับที่ซิดซื้อมาอีกสี่เท่ากับพวกเรามีห้าแล้วใช่ไหม หกค่ะ ฮะหกเหรอ พี่ชายเพิ่งหาเพิ่มมาได้อีกหนึ่งค่ะ โรโคอึกอักไปก่อนจะเริ่มอธิบายให้ฟัง ใช่แล้ว ก่อน ARK จะไปจากหมู่บ้านแลนเซล เขาได้รับเขายูนิคอร์นเพิ่มอีกหนึ่งจากพาหนะของโรโค ช่วงที่พูดคุยกับ ARK โรโคเผลอเรียกยูนิคอร์นออกมาโดยที่ไม่ทันได้คิด และ ARK เองก็สายตาดีเกินคาด เพราะว่ามองเห็นแสงทองประกายรอบตัวยูนิคอร์น เมื่อครั้งก่อนที่ตัดเขามันออกก็หกเดือนที่แล้ว ตอนนี้มันงอกกลับคืนมาเรียบร้อย โรโค เขานั่น ไม่ได้นะคะ โรโคเร่งร้อนปฏิเสธออกมา เขายูนิคอร์นเติบโตกลับคืนมาได้เพราะความพยายามของโรโคตลอดครึ่งปี ยูนิคอร์นที่มีเขาจะยิ่งสง่างามมากยิ่งขึ้น ในช่วงที่มีเวลาว่างโรโคมักจะอ่านข้อมูลของยูนิคอร์นขณะที่บำรุงด้วยอาหารที่ดีและให้ความรักและเอาใจใส่ ในขณะที่โรโคปฏิเสธออกไปยูนิคอร์นพลันแค่นเสียงใส่ ARK จนทำให้อารมณ์ขึ้น อย่างไรแล้วยูนิคอร์นตัวนี้ไม่รู้ว่าหญิงสาวนั้นแท้จริงคิดอะไรอยู่ภายใน โรโค นะนะนะ ได้หรือเปล่า เดี๋ยวแบ่งค่าเขาให้เธอเจ็ดพี่สามเลยก็ได้นะ นี่ไม่ใช่เพื่อพี่นะ แต่เพื่อพวกพี่ชายกลุ่มทันบนต่างหาก หลังจากผ่านความยากลำบากมานาน เราเพิ่งมีเขาเพียงแค่ห้าอันเท่านั้น ได้หรือเปล่า ถ้างั้น งั้นแปดต่อสองก็ได้ นี่ว่ายังไง ในช่วงสุดสัปดาห์พี่อยากจะดูหนังอยู่พอดีน่ะ เอาไว้ช่วงเย็นเราไปดูหนังด้วยกันก็ได้นะ จะจริงเหรอคะ ดูหนังช่วงเย็นนะ สัญญาแล้วนะ ท้ายที่สุด ยูนิคอร์นก็ถูกขายไป <laughs> ด้วยการดูภาพยนตร์และมื้อค่ำ ทุกคน ยูนิคอร์นโดนขาย <laughs> ไหนไหนไหน เจ้าม้าขาวที่รัก ไม่มีอะไรอยากจะพูดกับพี่ชายคนนี้หน่อยหรอกหรือไง ARK เผยรอยยิ้มขณะที่คว้าเข้าไปที่คอของยูนิคอร์นขณะที่ผ่านไปที่ไหนสักแห่ง พอผ่านไปได้สักพัก ARK กลับมาพร้อมกับเขายูนิคอร์นในมือเรียบร้อย หลังจากที่ทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนเป็นเงินเรียบร้อยแล้ว ARK จึงได้รับเงินไปสองร้อยเหรียญทอง เออ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ แต่พี่ชายไม่ได้ไปเดทกับฉันมาตั้งสามสัปดาห์แล้วนี่นา ผู้หญิงที่มีความรักมักจะกล้าและบ้าบิ่นโดยที่ไม่คิดลังเล แน่นอนแล้วว่าโรโคไม่ได้อธิบายเหตุการณ์เบื้องลึกเบื้องหลังให้กับกลุ่มทันบนได้รับทราบ เธอกลบเกลื่อนเรื่องราวอย่างรวดเร็ว เออ ฉ-ฉันออกเงินให้พวกพี่ชายไปก่อนสองร้อยเหรียญทอง แต่เรื่องนี้เอาไว้ที่หลังก็ได้ค่ะ อืม ตามนั้นก็แล้วกัน จัสติสแมนพยักหน้ารับขณะที่เก็บข่าวยูนิคอร์นไป ว่าแต่ ARK ไปทำอะไรถึงทิ้งเธอให้เฝ้าร้านเอาไว้กันเนี่ย อ่าจริงด้วย พวกคุณลุงกับพี่ชายยังไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นสินะคะ หืม เรื่องอะไรกันล่ะ ที่จริงแล้ว โรโคอธิบายสิ่งที่ ARK บอกเล่าให้เธอได้ฟัง ตอนนี้พันธมิตรเฮอร์มิสได้รวมกำลังเข้ากับเผ่านากุจักรเตรียมที่จะบุกยึดครองโลกใต้พิภพ ARK จึงออกไปหาสมาคมแห่งความมืดเพื่อร้องขอความช่วยเหลือ จัสติสแมนและกลุ่มทันบนล้วนแล้วแต่ย่นหน้าผากขณะที่รับฟังเรื่องราว ไอ้เจ้าพวกเฮอร์มิส นี่พวกมันถึงกับตามไปโลกใต้พิภพเพื่อไล่ล่า ARK เลยเหรอเนี่ย อืม แถมยังบุกโจมตีหมู่บ้านกับใช้ชาวบ้านบารันเป็นเหมือนกับทาสเลย ลูกพี่ลูกพี่ พวกเราจะปล่อยไว้แบบนี้เหรอ ใช่ พวกเราจะเอาแต่ดูพวกพันธมิตรเฮอร์มิสทำแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วพวกเราก็ไม่อยากจะกลับไปใต้ดินอีกแล้วด้วยนะ จัสติสแมนตอนนี้พยักหน้ารับกับคำเสนอแนะเหล่านั้น อืม แน่นอน ตอนยังไม่รู้ก็ไม่ไรหรอก แต่พอรู้แล้วจะนิ่งเฉย มันก็ไม่ใช่พวกเราแล้วล่ะ ยังไงก็ตาม ไม่ใช่ว่า ARK ควรจะขอให้พวกเราช่วยเป็นคนแรกหรอกหรือไง โรโคยิ้มขณะที่ตอบกลับไป นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพี่ชายถึงเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนจะจากไปไงคะ พี่ชายขอให้อธิบายเรื่องราวโลกใต้พิภพให้พวกคุณลุงได้ฟังตอนมาถึง แน่นอนว่าพี่ชายต้องการความช่วยเหลืออยู่แล้วล่ะค่ะ อ๋อ เป็นแบบนั้นเองหรือ <laughs> ARK จะยังไงก็ไม่ลืมพวกเราอยู่แล้วนี่นะ สงคราม เลือดจะเดือดพล่านขึ้นมาแล้ว อืม นี่เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราจะได้ลองอาชีพใหม่ ดวงตาของโรโคเบิกกว้าง เมื่อคำพูดของจัสติสแมนได้จบลง เออ เปลี่ยนอาชีพกันแล้วเหรอคะ ที่ไปแจ็คสันมาเพื่อเปลี่ยนอาชีพมาเหรอ <laughs> ใช่แล้ว ในที่สุดพวกเราก็ได้อาชีพที่เหมาะสมมา จัสติสแมนยืดอกในขณะที่หัวเราะออก โรโคตอนนี้จึงค่อยตระหนักได้ว่าบนตัวของจัสติสแมนและกลุ่มทันบนมีอะไรที่ต่างกันออกไป เอ๊ะ เอ๋ พวกพี่ชายบนหน้าอกนั่น เหรียญตาเหรอ เป็นเหรียญตาใช่ไหมคะ เออ เห็นสักทีนะ จัสติสแมนถูไถเหรียญตาที่ส่องประกายบนหน้าอกอย่างภาคภูมิ จากนั้นจึงค่อยบอกเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนอาชีพที่แจ็คสันให้ได้ฟัง ก็ตัดฉากนะครับผม จนเมื่อไม่นานมานี้ จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็ไม่มีอาชีพ แน่นอนว่าพวกเขานั้นไม่ได้ไม่อยากมี ตอนแรกที่พวกเขาไปแจ็คสันก็ทำการเพื่อไปเปลี่ยนอาชีพ แต่แล้วภารกิจอีเวนต์ดันมาเริ่มขึ้นซะก่อน จน เอ็น พี ซี ต่างก็หยุดกระทำการกันจนหมด และไม่มีเวลาให้ทำอย่างอื่น หลังจากที่ภารกิจอีเวนต์ได้จบลง พวกเขาก็ได้รับการเสนอจากลอร์ดแห่งแจ็คสันเรื่องพิจารณาการเปลี่ยนอาชีพพิเศษให้ แต่ว่าก่อนอื่นต้องไปทำการสร้างชื่อเสียงที่ Evil Zerion Arena กันสักก่อน พอได้กลับมาจึงค่อยทำการมอบอาชีพให้ ดังนั้นแล้วพวก Justice Man และกลุ่มทันบนจึงได้มุ่งหน้าไปยังเซเลบิตด้วยความหวังว่างานครั้งนี้จะสำเร็จ แต่แล้วคล้ายโชคชะตาเล่นตลก พวกเขากลับประสบเข้ากับเหตุการณ์เกลี้ยกล่อมกลุ่มโจรให้กลับตัวกลับใจ จนกลายเป็นมีภาระติดตัวเป็นโจรกว่า สองร้อย คน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพวก Justice Man จึงต้องเดินทางไปบอกเล่าเรื่องราวกับลอร์ดแห่งแจ็คสัน นี่ก็ผ่านมาได้หนึ่งปีแล้วนับตั้งแต่ที่ลอร์ดแห่งแจ็คสันมอบข้อเสนอให้ แต่แล้วพวกเขาก็กลับยังไม่เคยก้าวเท้าเข้าสู่อารีนาแต่อย่างใด เป็นเพราะแบบนั้นพวกเขาจึงต้องไปขออภัยลอร์ดแห่งแจ็คสันอย่างเป็นทางการพร้อมกับอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปี เป็นเรื่องราวที่ไม่คาดฝันจริงๆ ท่านลอร์ดหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จัสติสแมนและกลุ่มทัณฑ์บนเกรงว่าจะไม่ได้รับการให้อภัยโทษ จึงโค้งตัวค้างเอาไว้เพื่อแสดงถึงความจริงใจ พวกเราต้องขออภัยจริงๆครับ นะอย่าได้ขออภัยไป พวกท่านคิดว่าข้านั้นจิตใจคับแคบจนคิดจะกล่าวโทษเลยเชียวหรือ นอกจากนี้ไม่ใช่ว่าแจ็คสันได้รับผู้คนที่มีพรสวรรค์จำนวนหนึ่งมาหรอกหรือไง ข้าจะกล่าวโทษได้อย่างไรกัน เออ ครับ ท่านหมายถึง จัสติสแมนเผยความงุนงงเพราะคำกล่าวของท่านลอร์ด แต่แล้วคลอสที่อยู่ข้างกายพลันเอ่ยขัดขึ้นขณะที่ยิ้มให้ อาจารย์ ท่านลอร์ดทราบดีถึงสิ่งที่ท่านกระทำ เพราะงั้นไม่ต้องอธิบายแต่อย่างใด พวกโจรกลับใจที่อาศัยในหมู่บ้านแลนเซล ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแจ็คสันยังไงล่ะ แถมคลอสยังบอกอีกว่าพวกท่านยังช่วย ARK เข้าหยุดยั้งแผนการของอลัน และศาสนาจักรอาร์คยอซู ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เป็นความดีความชอบหรอกหรือไง <laughs> ท่านลอร์ดหัวเราะออกมาเสียงดัง จากนั้นจึงตบเข้าที่ไหล่ของจัสติสแมนเบาๆ ก่อนที่จะกล่าวต่อ ข้านั้นรู้สึกเป็นเกียรติและไม่คิดเสียดายแต่อย่างใด ข้ายินดีนักที่พวกท่านนำพาความยุติธรรมกลับคืนสู่อาณาจักรซอเลนเบิร์ก แต่สิ่งที่ข้าเสียใจคือไม่อาจจะเก็บบุคลากรแสนวิเศษนั้นไว้ใต้บังคับบัญชาข้าได้ เซอร์คลอส นำสิ่งนั้นออกมาหน่อย เมื่อลอร์ดแห่งแจ็คสันเอ่ยคำจบ คลอสจึงได้ยื่นมือส่งมอบสิ่งของมา มันคือเหรียญตาทั้งสิบเอ็ดเหรียญที่มีสัญลักษณ์อัญมณีสีเงินประดับประดาเอาไว้ แม้พวกท่านไม่ได้ตระหนักถึง แต่ชื่อเสียงและความสามารถของพวกท่านล้วนแล้วแต่ผ่านเกณฑ์อย่างดีเยี่ยม ข้าได้ดำเนินการร้องขอต่อองค์เหนือหัวเอาไว้นานพอสมควรแล้ว เมื่อพวกท่านมีทั้งเกียรติยศและชื่อเสียงที่สมฐานะ ข้าจึงเป็นผู้รับรองตำแหน่งให้กับพวกท่าน เมื่อไม่กี่วันที่องค์เหนือหัวเพิ่งจะให้การตอบรับมา พวกนี้คือเหรียญตาแห่งผู้พิทักษ์แผ่นดิน เมื่อท่านหลอดส่งมอบเหรียญตาให้กับ Justice Man หน้าต่างข้อมูลก็ปรากฏขึ้นในทันที ติ้ง เหรียญตาแห่งผู้พิทักษ์แผ่นดิน เกรด พิเศษ ไอเทมล็อก ประเภทไอเทม เหรียญตาระดับชั้นที่หนึ่ง ข้อจำกัดในการใช้ เลเวล หนึ่งร้อย และยังไม่มีอาชีพ มีค่าชื่อเสียง หกพัน ขึ้นไปในอาณาจักรซอเดนเบิร์ก เหรียญตาแห่งเกียรติยศนี้คือรางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จและถูกพิจารณามอบให้โดยองค์ราชา บุคคลที่ได้รับเหรียญตานี้จะได้รับฉายาผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์คือผู้ที่มีความเที่ยงธรรมอันเป็นที่สุด ในอดีตช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา ฉายาอันทรงเกียรตินี้ได้ถูกส่งมอบให้กับกองกำลังซึ่งคอยอยู่ที่ชายแดนเพื่อคุ้มกันดินแดนในยุคหนึ่งร้อยปีแห่งความมืดมิด ถึงแม้เรื่องราวจะลางเลือน แต่ผู้คนที่ได้รับฉายาผู้พิทักษ์จะยังคงได้รับการให้เกียรติอยู่เสมอ ผู้ที่ครอบครองเหรียญตานี้จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากสำนักงานทางราชการทุกแห่งขึ้นอยู่กับเลเวลและชื่อเสียง นอกจากนี้หากชนชั้นขุนนางเรียกรวมพลกองทัพบก ผู้ที่มีเหรียญตาจะได้รับความสำคัญเป็นอันดับแรก จัสติสแมนตอนนี้อ่านข้อมูลไปพลางเผยสีหน้าที่งงงัน ในไม่ช้าเสียงแสดงความยินดีจึงได้ดังขึ้นพร้อมกับหน้าต่างข้อมูลใหม่ที่ได้ปรากฏ ติ้ง ท่านได้รับข้อมูลการเปลี่ยนอาชีพ หากท่านยังไม่ได้เลือกอาชีพ เมื่อได้รับเหรียญตาระดับชั้นที่สามขึ้นไป ท่านจะได้รับโอกาสเลือกอาชีพใหม่ขึ้นอยู่กับระดับชั้นของเหรียญตา จัสติสแมนได้รับเหรียญตาระดับชั้นที่หนึ่ง ท่านสามารถเปลี่ยนอาชีพใหม่เป็นแม่ทัพผู้พิทักษ์ สถานะปัจจุบันของ Justice Man ยังไม่มีอาชีพ หากเปลี่ยนอาชีพจะไม่ได้รับการลงโทษแต่อย่างใด หากท่านเปลี่ยนอาชีพ ท่านจะได้รับโอกาสที่จะได้เรียนรู้ทักษะที่หลากหลาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับแม่ทัพผู้พิทักษ์ ทว่าแม่ทัพผู้พิทักษ์นั้นถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของอาชีพพิเศษที่ไม่อาจยกเลิกได้เมื่อทำการเลือกแล้ว ท่านต้องการเปลี่ยนอาชีพหรือไม่ เปเปลี่ยนอาชีพ สมาชิกกลุ่มทันบนต่างก็พึมพำกันในขณะที่รับเหรียญตา เหมือนกันกับ Justice Man พวกเขาล้วนแต่ได้รับข้อมูลอัปเดตที่คล้ายๆคลึงกันเมื่อสวมใส่เหรียญตาดังกล่าว เมื่อได้อ่านข้อมูลของผู้พิทักษ์แล้ว มันช่างดูคล้ายกับอาชีพอัศวินซะเกิน แต่พวกเขาไม่ใช่แค่อัศวินที่ทำได้เพียงแค่เหวี่ยงดาบและโล่ เมื่อพวกเขาเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพพิเศษนี้ พวกเขาก็จะได้รับเซตทักษะมา เหมือนคล้ายกับอาชีพที่แตกแขนงออกมาจากกองทัพ การได้รับเหรียญตาไม่ได้หมายความว่าจะได้รับโอกาสในการเปลี่ยนเป็นอาชีพผู้พิทักษ์ สิ่งสำคัญก็คือเงื่อนไขเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปและยังไม่มีอาชีพ รวมทั้งชื่อเสียงอีก หกพัน หน่วย มันคือเงื่อนไขที่ผู้เล่นปกติทั่วไป ซึ่งมักจะเปลี่ยนอาชีพกันตอนเลเวล สิบห้าถึงยี่สิบ ไม่มีทางจะนึกถึงได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้แล้วยังจำเป็นจะต้องมีค่าสถานะ พละกำลัง ความอดทนและความคล่องตัวเข้าถึงระดับหนึ่ง ก่อนที่จะเลือกเปลี่ยนอาชีพเป็นผู้พิทักษ์ได้ พวกเขาต้องมีค่าสถานะพวกนั้นอย่างน้อยหนึ่งร้อยหน่วยขึ้นไป ผู้ใดในโลกจะรอคอยจนถึงขนาดนั้นจนค่อยเปลี่ยนอาชีพกันล่ะ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Justice Man และกลุ่มทันบนแต่อย่างใด เพราะว่าพวกเขาต่างก็เลเวลสองร้อยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าขอรับรองว่าพวกท่านเหมาะสมกับเหรียญตาเหล่านี้อย่างแท้จริง ครับก็ได้จบแล้วนะครับสำหรับใน part ที่สองนี้นะ ก็ได้รู้กันสักทีนะว่าไอ้เจ้าคนบ้าทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ยก็ได้เปลี่ยนอาชีพกันไปแล้วนะทุกคนนะ ซึ่งผมก็ลุ้นกับ อาร์ตยอซูนะ อีกคนหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่สิ อ่า เขาชื่ออะไรนะ ผม ผม ผมนึกชื่อไม่ออก อิสยูลัมหรือเปล่า อ่ะ ที่เป็นเจ้าลีมยองลงเนาะ ที่ยังเป็นพ่อค้าอยู่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอาชีพสักทีนะ ก็ยังคงเล่นพ่อค้าอยู่นั่นแหละ เหมือนกับว่าจะฝึกฝนร่างกายจนได้รับทักษะ skill ใหม่มานะทุกคนเนาะ ก็น่าสงสารเขานะ ก็เล่นเกมไปก็ต้องเจ็บตัวไปด้วย เอาว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นในตอนถัดไปกันนะครับ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม